เขียนให้นะก็ จี
เอาสะกูเลยเสกเอ้ยกูเอ้ย
ชอบ ตามนี้เลย
อาร์ต
เพื่อนขอมาขอมาขอมา มัวแต่โปรโมทร้านเขาอยู่
สามแต้ม
ไม่นะพี่ เป็นไปได้
เฮ้ย ไม่อยากเป็นตัว
ไม่แน่นะ ผู้เล่นคนที่สาม คอมเดิมไม่ได้ว่าต้องตัด อ๋อ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเอาจริงๆอ่ะฟุกุดะน่าเล่นนะเว้ยแต่ว่าคือถ้ามันได้ได้เซนโดได้ลิงมาคือฟุกุดะแตกแน่นอนเว้ยเอาไม่ไหวอ่ะ
ยังไม่สุด
ประเด็น ประเด็นคือ นี่ไงนี่ไงกูแตก
เอ้ยไม่แน่ไม่แน่เขาไม่มีเสื้อเขาไม่มีเสื้อ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ตบในมาให้เพื่อน พี่เหลี่ยมมาไปส่องโปรไฟล์เขา
ไอ้เหี้ย
<laughs> มันเป็นวิธีครับผมเป็นวิธี เออ ขอบคุณครับยินดีครับธนากรยินดีครับ เฮ้ยแต่ว่าคอมนี้เขาอาจจะเล่นยากเว้ยเราอาจจะตั้งตัวได้อยู่ เราช่วยกันกันได้อยู่คอมนี้เขาเล่นยากนะ
ไอ้ที่ปล่อยบอล
ได้ ได้พี่ได้ ได้พี่ได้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  เออระวัง
ทำกูด่าให้แล้วก็ต้องมีคนมาตบกู ลองดูลองดู
อืมอืมอืม เดี๋ยวดูพี่เป๊ปปิดใครถ้าพี่เป๊ปปิดเซนโดก็พี่ก็กันเลยแล้วเดี๋ยวผมซ้อนสองฮะแล้วสิ่งก็ดู ดูตัวอื่นเอา เฮ้ยโอ้โหยของจริง ฉีกจัด แต่ว่า เอ้ยเขาเน็ตไม่ดีหรือเปล่า เอา เออของจริง เป็นสิ่งคนใหม่ พี่เป๊ป สวยพี่สองแต้มสองสองเหยียบเส้น เอ้ย เอ้ยได้ช่วย อุ้ยสวยครับ เอ้ยแต่ผมว่าเซิร์ฟมันแปลกๆไม่รู้ผมรู้สึกมัน ไม่ค่อยลื่นยังไงไม่รู้อะ มันก็ไม่เชิงแหลกแต่ว่ามันไม่ลื่นเว้ย สินโอ้ยโทษทีล็อกล็อกไม่ทันเออ ได้โอ้โห โอ้ยเอ้ยแหลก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  เอ้ยทำไมยังแหลกอยู่เลยอะ หรือว่าเขาเลือกไอ้นี่หรือเปล่าเลือกภูมิภาคอินโดเลยทำให้แหลกเกี่ยวปะวะ อุ้ย อุ้ยสวย สวยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันแหลกจริงว่ะพี่ โอ้ยโทษโทษโทษนึกว่าระยะได้
เฮ้ยบอลอยู่
สวยพี่ไม่เป็นไรครับอุ้ยไกลจัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยผมยังแหลกอยู่เลยอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโทษโทษโทษ เอามาเอามาเอามา หลอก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  หลอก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  ลงไหมสวย <laughs>
มากดไอ้นี่ มากดรับบอลรถไฟ
สิน เออถึงทันอยู่ เฮ้ย
ล้มแล้วหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ยโหโทษ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้นึกว่ามันจะเฟลซาโดดเข้าไปผมมีอันตีนะ
ไปเลยเอ้ยโอ้โห
ไม่เป็นไรพี่สินสินวิ่งเพื่อน เอ้ยรบกวน อืม
ไอ้เหี้ยดีไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงดีได้ตั้งหลายทีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ลง
สวย โอเคค่อยๆค่อยๆพี่เป๊ปพี่เป๊ป เฮ้ยอุ้ย โอ้ยไม่จะเลจะเล จะเลเมื่อกี้มันไอ้นี่ กดปล่อยบอลไม่ทัน
ลงครับขอคืน
อืมไม่ได้ สวย
เป็นโดเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฟุกุดะเอาลูก
อืม สวยพี่ล็อกขาแล้วสินสวยเพื่อน ค่อยๆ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 สวยครับ หาแต้มแล้วหาแต้มแล้ว เฮ้ย
เอ้า
แหลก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  อะไรวะเนี่ยเจอคนไทยอย่างแหลก
เฮ้ยเฮ้ย
หลอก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  เฮ้ย
ลงไหม
เฮ้ยสวยลงด้วยโอเค
รอติฟุกุดะนะ
ได้ได้ได้เออน่าจะอันติฟูกุดะป่ะ อือหือ
อันนี้ตินะอันนี้
ผมไม่มีครับ
มีสองอันเลย อัดดิ้งชินนะ ลุยเลย
สวยเพื่อน ค้างจัดจ่าใช่แหลกเป็นระยะเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาเลือกใช้ไอ้นี่หรือเปล่าใช้แบบเลือกประเทศอะไรเนี่ย
ไม่ลงเฮ้ย
อืม
ได้
อะไรนะ
เออ
เฮียเอ้ยโทษว่ะ
สวย เสียพลน้องโบกี้สวัสดีครับน้องโบกี้สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยฝากที โอเคไม่เป็นไร
ผมผมจะสไลด์
เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน เดี๋ยวนำสี่แต้มเล่นช้าหน่อยพี่กันพลาดกันพลาดกันพลาด
ใครใครจะเปลี่ยน
ไม่เป็น
ไปใครพี่พี่ใช้อันติก็ได้นะใช้อันติอยู่เลยพี่ เอ้ยอันติอะ
นี่อันติใช้มาแค่เนี้ย
โอ้โห โอเค
อันติมีแตกอ่ะ
เอ้ยไม่แน่พี่อาจจะได้แบบคักคัก ใครนั่นคักคัก โอเคโอเค
เล่น
ซากุลงมาก่อนก็ได้ อืม ที่ผมเจอมาแหลกเป็นระยะอืมใช่เมื่อกี้ก็แหลกเป็นระยะนะแต่ยังเล่นได้อยู่ SLAMDUNK เป็นเกมมือถือปะครับใช่ครับเป็นเกมมือถือครับในคอมก็มีนะไปโหลดได้ ฟุกุดะ
กูด่าฟัง
ก็ต้องเป็นลิงจริงนะ อีกตัวก็ต้องเป็นเซนโดไหม เอ้ยหรือว่าคอมสามแต้มปะวะ เป็นไปได้ที่คอมสามแต้ม
แต่มีมีมิยามาสึที่อยู่
อี เค อ๋อ เขาเปลี่ยน อี เค มาเหรอ งั้นพี่ก็หลอก
โอ้ย พูดอยู่นะ
หลอกยิงไม่ได้ใช่ไหมแต่ก็ต้องไปจบที่ผมไม่ก็สิน ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วใครเป็นตัวทำแต้มหลักดีเกมนี้ ได้งั้นคอยลองบอลด้วยนะ จะมีดังกับเฟดอ่ะ เออใช่พี่ผมก็ระแวงพี่ต้องอยู่คนละฝั่งกับผมอะผมถึงจะเล่นได้ ถ้าพี่เล่นไม่ได้พี่พี่พี่เดินเข้ามาในสองเขตสองแต้มเลยไหมผมจะเฟดออกง่ายเลย
เออเดี๋ยว
เออเลย แล้วพี่เล่นในไหนครับเล่นในมือถือครับ stream ขึ้นจอเนาะมือถือพี่สะดวกดี พี่เป๊ปถ้าพี่ ถ้าพี่ยิงไม่ได้พี่พี่เน้นเดินเข้ามาสองแต้มก็ได้พี่ผมจะได้ออกไปเฟดได้ถ้าพี่ยืนสามผมเฟดลำบาก ไม่เป็นไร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  ค่อยๆค่อยๆ โอเคไม่เป็นไร ไม่ได้วะ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไม่ลงสวย โอเค
เออสวยสวย
ไม่ติดไม่ติดเลยเมื่อกี้เลยเป็นชูเฉยเลย เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวยพี่
ไม่ลงไม่ลงลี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 
สิน
ลงไม่ลง
สิน
ไม่ลง
ไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหเอ้ยสวยพี่
ลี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 
สวยสวยสวย โอ้โหเว้ย พี่ใช้ iPhone อะไรเหรอครับใช้ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ครับ iPhone สิบอะ หยอด
ลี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 
<laughs> โอ้โหหยอดอีกแล้ว
ลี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 
เออ แคบสวยเหมือนกันอุ้ย
เอ้า
นี่นะ
ไม่เป็นไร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 สิน
เอ้ากำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าให้เขารู้จุดอ่อนเราเพื่อน <laughs> เฮ้ยพี่เป๊ป อ๋อพี่ สวยครับหมุนก่อน อุ้ยลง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 
สวย
โชคดีจัง แดงแป๊ดเลย
เออ
อุ้ย <laughs> ช็อกอยู่ <laughs> เฮ้ยพี่เป๊ป อุ้ยโอเค เอ้ยโดนโดนกันหมดเลย
เอา
สินสินล็อกละ โหไม่ได้วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอาใหม่เอาใหม่ สิน
สอง
สวยเฮ้ยสวยพี่เป๊ป สวยเพื่อน โอเค ใช้สีอะไรครับใช้สีฟ้าครับอ้าวโบกี้ก็ใช้อีกอ่ะเหรอ โบกี้ใช้สีอะไรอ่ะ สวยพี่
ลี
โอ้ยเออไม่เป็นไร รบกวน อืม เฮ้ยเอาจืย ไม่ได้วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สามไม่ต้องไปเล่นแป๊บเดียว
อืม
จะเล่นยี่สิบสาม
เอ้ยโอ้ย อุ้ยสวย สวยครับสวยครับโอเค มามาลูกนี้บล็อกได้ก็ เกมขาด ผมมีอันตีนะ สวยพี่
จะเอากัน
โอ้ยไม่ได้อะ มามา confirm ulti กับผมนะ
เดี๋ยวฟังเลย
ได้ได้เดี๋ยวเล่นช้าหน่อยก็ได้ครับสิบวิ อุ้ย
เฮ้ย
คือคมมาก
โอ้ยนึกว่าโดนตบอีก ใช้สีแดงเออสีแดงพี่ก็ชอบนะตอนนั้นแต่ว่า ของมันหมดพอดีสีแดงขายดีจัด
ครับเฮ้ยแล้ว
พี่เว็บสวยครับ
รีบาวเลย
ล็อกแล้วล็อกแล้วโอ้โหล็อกไม่ได้วะ มันหมุนมันหมุนพอดีเมื่อกี้ เฮ้ย รบกวนโอ้โหไม่ได้วะเฮ้ย
ไม่ลงไม่ลง
โอ้ยจะหนีไม่ได้เลย เล่นสูงสูง
หยอดอีกแล้ว
รีบาวครับ
เฮ้ย
ดีไม่ได้
ฟูกุดะเขาซวยหรือว่าอะไรนี่ไม่ลงบ่อยจัดเลยอะ
วอร์มหายว่ะ
ตบ
สวย
ตบไม่ได้นะ
โอ้ยไม่ได้ฮะ
สองแต้ม
พี่ stream delay กี่วิหรอครับอันนี้พี่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะจริงๆพี่ก็แอบมั่วๆเหมือนกันนะ สินอื้อหือ อุ้ยโอเค สินพยายามอย่าไปเล่นก็ได้เพื่อนเพราะว่าชูตมันเล่นยากว่ะเพราะว่า ยังไงดีวะ
เฮ้ยทำไมมัน
เหมือนเหมือนอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มา
สวย
ลิง
เหมือน อืมอืมอืมได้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  สินถ้าเลือกได้ก็ดังก็ได้นะไม่ต้องชูดด้วยชูดเล่นยากว่ะ
โทษว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สี่สิบสี่วิเอาหน่อยเว้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยตกใจนึกว่าเสียบอลอุ้ย
ทิ้งใหญ่ๆเลย
สินสวยเพื่อนเก็บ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 สวย เฮ้ยรอดตัวไปโอเค อุ้ย
ได้อยู่นะ เรียนตินะได้ดี
เฮ้ยผมโดดไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ลงไม่ลง
สิน โอ้เรียบร้อย เฮ้ยแหลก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 
ใครดังแบบ
สิน
โอ้โห
โอ้โหยเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ พี่คักคักได้ไหมพี่
มามาส่งมาส่ง
คัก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  โอ้โหย
โอ้
เสียดายเสียดาย
โหดีเป็นไม่ได้
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เล่นกับใครครับ เนี่ยพี่กายหรือเปล่าไม่ใช่ครับเล่นกับอีกอีกอีกทีมหนึ่งเนาะ เฮ้ยเสียดายเสียดาย นิดเดียวนิดเดียว มามามาเอาหน่อย เฮ้ย ฟุกุดะ
น่าจะจะจะเป็น
ถ้าเซตเดิม
ลิง
หรือว่าพี่เล่นลิงหรือว่าฟูจิมะอะไรอย่างงี้ไหมพี่
คุณได้นะเดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวไม่
โอเคโอเคได้ได้ได้
เอา
ได้ได้ชุดเดิมก็ได้เมื่อกี้โอเคอยู่นะรับมือได้อยู่
มองมองไปไหนว่ามองหาไปไหนโต๊ะ เพราะว่าพี่ต้องการ
วันนี้ถึงใบเมาส์มาใหม่ครับอยากเล่นเอ้ยเมาแพงเปล่า เวลาเวลาได้อยู่ได้อยู่ สินเลือกได้ดังนะเพื่อนไม่ต้องยิงแล้วเพราะว่า มุมมันแคบว่ะ เพราะว่าตอนมึงยืนมึงยืนแบบใกล้แป้นเกินอ่ะแต่แบบมุมมันแคบ
หกปีแหละไม่ได้ไปแล้ว
เออ มามามาเอาหน่อยเอาหน่อย มามาสู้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 
ไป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 
พี่แป๊บ ได้ไหมพี่ สวยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อุ้ยแหลกเยอะ เฮ้ยไม่ลง ฟุฟุกุดะทีมเขาซวยจัดเลยอะไม่ลงบ่อยมากเลย เฮ้ย <laughs> ยืนซ้อนกันไม่ได้แล้วว่ะงง เหมือนจะเป็นการหลอกเขานะแต่เราโดนหลอกด้วย
เอ๊ะ
สวยเพื่อน ไม่ได้วะ เขาแขนยาว สินตบหนึ่งได้ก็สบายใจแล้ว เออได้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 
ได้ ครับ
สองโอเค หยอด
ไม่ลงครับลีลีลี
เฮ้ยเดี๋ยวตบลูกหยอดให้ละกันเขาหยอดบ่อยเกินว่ะ เดี๋ยวต้องลงสักวันหนึ่ง เออ อุ้ย สิน
ที่ไม่มีตัวชัดเลย
อุ้ยไม่ได้ว่ะพี่พี่ลากอีเคไปให้หน่อยดิพี่ อุ้ยอือหือว่าเชียว ไม่เป็นไร อือหือไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสวยเพื่อน ไม่ลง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  อืม
ดูไม่เปลี่ยนแปลง
เออสวยพี่
เฮ้ยอย่าวิ่งไปไกลมากดิมัน
<laughs> ได้ได้ได้ พี่ไปว่าอะไรนะพี่เมื่อกี้ อุ้ย อ๋อโอเคโอเคโอเค สิน
เอ๊ะ
อือหือไม่ถึง โอเคครับสินเออสวยเพื่อน มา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 ค่อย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  สวยครับเอ้าไม่ลงเหรอ โอเคมีอันติมีอันติ สิบวิสิบวิสิบวิเล่นสิบวิเล่น ดึงช้าหน่อยดึงช้าหน่อย จะโดนตบอีกไหมเนี่ยโอ้โหตบอะไร ตบอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ โดนอ้ายไม่ไม่ลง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  สวยเพื่อนมามามาค่อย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 เฮ้ย ไม่เป็นไรพี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวยครับ อือหือ อุ้ย อุ้ย โอเคโอเคได้อยู่ สวยเพื่อน เคเคเค สี่แต้มสี่แต้ม เออ สวยพี่เป๊ป เอ้ยเรียบร้อยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยืนยืนกันไปเลย
เฮ้ย โอ้ย ยืนซ้อนมาทีงง เอ้ยไม่ไม่กล้าเล่นว่ะพี่เมื่อกี้สินอันตีเพื่อน สวย โอ้ไม่อยากเชื่อจะถึงกงจัดเลย ได้พี่ สิน
อ้าวโทษ
อุ้ยโอเคโอ้ยลงอยู่ โอเคโอเคจะดังใช่ไหมหรือว่าไง ฮัลโหล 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 เออต้องงั้น สิน
หนึ่งสอง
รบกวน
ลง
โอ้โห ด้วยความก่อแร้นะ เฮ้ย ชกบอลไปอีกแล้ว
ไม่ตามเมื่อกี้
สิน เฮ้ยไม่ลงไม่ลง เฮ้ย ฟุกุดะเขารูนเท่าไหร่นี้ทำไมเขาไม่ลงบ่อยจัง
พรุ่งนี้ต้องได้เล่นตอนสิบเล่นตอนห้าวิก็ได้
สินโอเค
ตามมา
ใครอันตีวะ สิน
ลง ยังไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยที่ลงเฉย
โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย อ๋อ ดึงช้าหน่อยไหม ได้ได้ได้ สามวิสามวิสามวิมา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  โอเคสวยครับ โอเคโอเค ซากุเข่าลอยใส่หน้าก่อนแล้วเออ พี่จำผมได้ไหมครับเจอกันบ่อยมากผมเจอทีมแข็งมากเลยตกรอบสองรอบรายการเนี้ยเหรอ เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วชนะได้ก็สุดยอดแล้ว โอเค เออเออโอเคโอเคโอเคสามทุ่มนะ เขายังอยู่ในห้องไหมเนี่ย